สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอน บทอธิษฐานจิตเพื่อทำความเพียรครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่าง คือความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลายและความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการทำความเพียร ภิกษุทั้งหลายเราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ คือด้วยการอธิษฐานจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระ จะเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ภิกษุทั้งหลายถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับคือด้วยการอธิษฐานจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจะเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จะเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้แล้วไซ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอก็จะกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่าอันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตร ผู้ออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบได้ต่อการไม่นานในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอน พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ